วันนี้ผมได้มาแบล็คมาร์เก็ตนะครับผม นี่เรามาเจอร้านข้าวไข่ข้นนะครับผม ร้านข้าวไข่ข้นสุดอร่อยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งร้านนะครับ ร้านข้าวไข่ข้นนะครับผม มากินมาชิมได้นะครับผม ราคาเริ่มต้นครับ อยู่ประมาณ 40 บาทครับ ได้สองอย่างครับ ปูอัดไส้กรอก ก็ 50 บาท ข้าวผัดก็มีนะครับ ข้าวผัดไข่ข้นนะครับผม ดูได้นะครับ แล้วก็เราจะมีเป็นซอสนะครับ เป็นซอสพริก อันนี้ก็คือเครื่องนะครับ เครื่องมีหลายอย่างนะครับผม มีหลายอย่าง มีแฮม ไส้กรอก ปูอัด หมูสับ ต้นหอม แครอทมีหมดนะครับผม ลองมากินดูได้ครับ ร้านข้าวไข่ข้นนะครับผม ก็บอกแม่ค้าได้ครับ เราไม่อิ่มบอกแม่ค้าเพิ่มข้าวได้นะครับผม โอเคนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านข้าวไข่ข้นนะครับผม โอเค แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มีนะครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรเด็ดนะครับผม ก็กินมาเป็นประจำนะครับ อร่อยมาก โอเค มาดูครับ อันนี้คือน่องไก่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นไก่นะครับ อร่อยจริงๆครับ ลองมากินดูนะครับว่าจะอร่อย จะเผ็ด จะแซ่บแค่ไหนนะครับ ลองมาดูครับผม แบล็คมาร์เก็ตนะครับ ฝากด้วยนะครับ สองร้านนะครับ ร้านข้าวไข่ข้น ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ เชิญมากินได้นะครับ เปิดทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดครับผม โอเคนะครับ ร้านข้าวไข่ข้นก็ลองมากินดูครับ ว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ ครับผม สวัสดีครับ โอเคครับ สวัสดีครับ